กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ติดกับป่าลึก มีชายคนหนึ่งชื่อพรานเดช เขาเป็นพรานป่าที่เก่งกาจและเชี่ยวชาญในการล่าสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นกวางป่าหรือเสือโคร่ง เขาสามารถหาสัตว์เหล่านี้มาเลี้ยงครอบครัวและคนในหมู่บ้านได้อย่างไม่ยากเย็น ตลอดหลายปีที่พรานเดชเข้าป่า เขาได้ยินเสียงเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านว่า ป่าลึกแห่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ป่า แต่เป็นดินแดนของเจ้าป่า วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องป่าและสัตว์ป่าทุกตัว พรานหลายคนที่ล่วงเกินเจ้าป่าโดยไม่รู้ตัว มักจะหายสาบสูญไป และไม่มีใครพบเห็นอีกเลย วันหนึ่ง พรานเดชได้รับคำขอจากหัวหน้าหมู่บ้าน ให้ตามล่าเสือดำตัวหนึ่งที่เข้ามาทำร้ายคนและสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านหลายครั้ง แม้พรานเดชจะเคยล่าสัตว์มากมาย แต่การตามล่าเสือดำนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เสือดำเป็นสัตว์ที่เร็วและแข็งแรง เฉลียวฉลาด การเผชิญหน้ากับมันเป็นความเสี่ยงที่สูง พรานเดชตัดสินใจเตรียมตัวและออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึก เขาเดินทางตามรอยเท้าเสือดำจนเข้าไปถึงพื้นที่ที่ไม่เคยเข้าไปมาก่อน พื้นที่นั้นเงียบสงัดและเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และหมอกจางๆ พรานเดชเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่ด้วยความมั่นใจในความชำนาญ เขาจึงเดินหน้าต่อไป ขณะที่เดินตามรอยเสือดำ เขาได้ยินเสียงลมกระซิบผ่านต้นไม้ เหมือนเสียงเตือนที่ทำให้เขาหยุดชะงัก แต่เขาก็ยังดึงดันเดินต่อ จนกระทั่งเขาเห็นเสือดำนั่งอยู่ที่หน้าผาใหญ่ มันจ้องมองเขาด้วยดวงตาแดงก่ำ ทันใดนั้น หมอกที่เคยลอยจางๆ กลับหนาขึ้นอย่างรวดเร็ว จนพรานเดชมองเห็นเพียงแค่รอบตัวไม่กี่เมตร เสียงหัวเราะเบาๆ ดังมาจากในหมอก และมีเสียงกระซิบกล่าวว่า เจ้าเข้ามาล้ำดินแดนของเรา เจ้าจะไม่ได้กลับไป พรานเดชพยายามจะยิงธนูใส่เสือดำ แต่ทุกครั้งที่เขาพยายามเล็ง หมอกก็เข้ามาปิดบังสายตา ทำให้เขาพลาดเป้าหมาย เมื่อเสือดำหายตัวไปในหมอก พรานเดชเริ่มวิ่งตามมันไป แต่ยิ่งวิ่งมากเท่าไหร่ เขาก็รู้สึกว่าป่ารอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป กลายเป็นทางที่วกวนไม่มีจุดจบ พรานเดชรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างตามเขามา มันไม่ใช่เสือดำ แต่เป็นเงามืดที่เคลื่อนไหวอยู่รอบๆ ต้นไม้ เขาเริ่มสำนึกได้ว่าตนล่วงเกินเจ้าป่าจากการเข้ามาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ โดยไม่ได้ขออนุญาตหรือเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่า เมื่อเขาหยุดนิ่งและกล่าวคำขอขมาแก่เจ้าป่าด้วยความสำนึกผิด เงามืดเหล่านั้นค่อยๆ จางหายไป หมอกเริ่มบางลง และทางเดินที่ถูกปิดกั้นก็กลับมาเป็นปกติ พรานเดชรีบกลับหมู่บ้านโดยไม่คิดจะหันกลับไปหาเสือดำอีกเลย หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น พรานเดชเลิกเป็นพรานป่า และหันมาใช้ชีวิตเป็นเกษตรกรแทน เขาเล่าเรื่องราวนี้ให้ชาวบ้านฟัง และเตือนทุกคนว่า ป่ามีสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรท้าทาย และการเคารพธรรมชาติ และสิ่งที่เราไม่อาจเข้าใจได้ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการอยู่ร่วมกับป่า